สวัสดีครับผม กะมื้อนี้นะครับ วันที่ 15 กันยายน 2564 ครับผม ผมยังมาตามเลขปู่ 40 โค้งสุดท้ายนะครับเนาะ ก็ให้เป็นแนวทางในการรับชมครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับผม ตามไปหาปู่นะครับเนาะ ว่างวดนี้ ปู่จะให้ตัวใดครับผม
สูตรเลขผีบอกว่าซั่น เขาเจ้าว่า โอ้ย ถืกคุงวดว่าซั่น บัดไปเบิ่ง บัดพาไปเฮ็ด เขาเจ้าก็บอกเฮ็ด มันสิมีสองตัวมาตัวนะ <laughs> ฝันซื่อเด้นี่
ครับ
ข้างหนึ่งมันมี 1 กับ 7 ข้างหนึ่งมันมี 3 กับ 7 จังซี่นะ
ครับ
จับคู่กันว่าซั่น จับคู่กันบอก โอ้ย จับบ่เป็นดอก กันสิบอกเป็นตัว คือบ่บอกโลดซั่น เลยว่าจังซี่
ครับ
ยังหามาเฮียนสูตรผีบอกผีเบิกอยู่เลย
อ๋อ
มันก็อายเว้าสู่คนฟังนี่ ซั่น เลยว่า
แม่นอยู่ครับปู่ครับ
ก็เลยย่างมาว่า คันแม่นจับก็สิจับ 1777 ไปว่า โอ้ย บ่เข้าเลขเจ้าของพร้อมบัดทีนี้ ว่าเลยวาจั่งซี้
ครับ
ย่างกลับมาว่า หูเมียขึ้นมาเด้ว่า เอ้า คือเป็นจังซี่ บัดนอนลงอีก ยังไปหม่องเก่าอีกแหม
อ๋อ ครับ
เอา
17 กับ 37 ติปู่
มาเฮียนต่อ มาเฮียนต่อว่าซั่น
ให้จับคู่กันเอาติ
เอาสูตรเลขผีบอกมันยังแม่นว่าซั่น อ๋อ เขาเจ้าว่า
สูตรเลขผีบอก ตัวเลขกับปู่ 17 กับ 37 ติ สองตัวมาตัวติ
สองตัวมาตัว มันมีสองสูตร เขาจะจับซ้อนกันนะ
สูตรเลขผีบอกติปู่
โอ้ย บ่เข้าสูตร ซุมเฮ็ดไว้ซั่นดอก ซุมปล่อยไว้ว่ามันถืกก็ดีอยู่นี่ซั่นว่า
ครับปู่
โอ้ย อันนี้นี่แม่นคักว่าซั่น เขาเจ้าว่า โอ้ย สิมาลอยคนเสียเงินละเนาะซั่นดอก
ครับ
เลยเป็นบ่สนใจ มันเลยตื่นแล้วว่า โอ้ย ไปเฮียนสูตรเลขนำผีว่านั่น
<laughs> สูตรเลขผีบอก โอ้ย ตาย ตาย ตาย
นี่เป็นนำเอาเสียกอันผูกคอคนตายมานอนนำนี่บ่ซั่นดอก
เออ 17 ติปู่กับ 37 ติ
แม่น แต่ว่าคันเอาสูตรซุ่มหกตัวนี่ สูตรหกตัวนี่ มันนั่นอยู่ มันมีอยู่
ครับ
เฮามาตีเป็น 17 อิหยังมันเนาะ
17 กับ 37 ติ
แม่น
มันก็งามเด้ปู่ 17 กับ 37 ต้องให้จับคู่เอาบ่
เขาจะให้จับคู่
ให้จับคู่เอา อ๋อ จับคู่เอาติ สูตรเลขผีบอกติปู่
มันสิเป็นก็ยังงวดตรงไหนนะ เป็นอิหยังก่อน 5 โอ้ย 750
750
บัญชี
ขีด
9 อันยัง 951
แม่น ขีด
แม่น ขีด 9
แม่นครับ
ถ้ามาจับก็ออกบนล่างมันบ่
แม่น แม่นครับ เฮาจับใส่
มันจะเป็นลักษณะเดียวกันนะ โอ้ย วันนี้มันย่ำปล่อยออกไปแล้วบัดนี้เขาเพิ่นมาวงกลมมันสิออก อันซุ่มเก่ามันนี่ล่ะว่าซั่นเขามาวงกลมที่
อืม
750โอ้ย กันวงกลมตัวนี้ก็ซัวกันกับหมด
ครับ
พระก็เจ้าแม่นบ่ล่ะ
ครับ
คันออก7557คักๆว่าซั่น
อืมครับผม
ตัวนี้ล่ะคันแม่นตัวนี้ก็ได้ซั่นดอก
ครับ
50นี่มันออกแล้วซั่นดอกว่า
ครับ
เป็น75นี่ว่าท่านนี่ออกเลยว่าจังซี่
ออกลีนเนาะปูเนาะ
ออกอีหลี
ออกบนเรื่อยๆกว่าที่แล้วเนี่ย
แต่ว่าตัวนี้ได้เป็นบ่สนใจเพราะว่าบ่เข้าเลขซุมปล่อยไปแม่นบ่ล่ะ
ครับผมปู เดี๋ยวปูเขียนในเบิ่งในปูสูตรเลขผีบอกไหม <laughs> สูตรเลขผีบอกเนี่ยน้องพอเนาะ
โอ้ยมันมาหลักจากใจซื่อเนาะ มันบ่
1กับ7ติปู3กับ7จับคู่เอา
แม่นจับคู่เอาก็ว่า
1737
จับคู่เอาติ1737
แล้วเจ้าก็คุ้มสอนคุ้มบอกให้จับเบิ่งนั่นล่ะ
ก็จะ 1337
มันยังเป็นว่าซั่นเขาเจ้าว่า
อ๋อ ครับ
ก็ทำท่าบ่เป็นเด้ในหั่นแต่ว่าทั้งในใจในนั่นเฮาเป็นอยู่แต่ว่าหนึ่งโอ้ยจับบ่เป็นดอกซั่นว่าในว่าจังซี่นะ
แม่นบ่ปู ครับปู อืมครับ
อยากให้เขาเฮ็ดให้เบิ่ง
อยากให้เขาเฮ็ดให้เบิ่งหั่นน่ะ
อืมครับ
เขาเจ้าก็คุ้มสอนคุ้มบอกอยู่หั่นล่ะ
ครับผม
จนตื่นซื่อๆ
สูตรเลขผีบอกดิ
ตื่นขึ้นมายังไปต่ออยู่ มามันมาทั้งพี่ว่าซั่น ไม่เฮียนต่อไม่เฮียนต่อว่าซั่นก็ซั่นบ่เป็นเด้ว่าซั่น
เออ
โอ้ยมันคุ้มกันเบิดคืนเลยเนาะ
ผู้เอาเสียกผูกข้อไปนอนนำบ่
แม่น
ไม่ได้ห้อง
นี่แหละนอนอยู่นี่แหละ
อยู่ข้างนอกเลยดิ
ทั้งนอกเนี่ยเนาะ
อ๋อ
ก็นอนทั้งนอกเนาะ
ครับ ปูซื้อหรือบ่เลขผูกข้อ649
ว่าท่านได้รุ่นมีแต่กระเจ้ารุ่น
อืมครับ สูตร
อาจารย์ว่า อาจารย์บ่ต้องซื้อดอกว่าซั่น แต่ใส่น้ำหมดผมก็ได้ดอกว่าซั่น
649ติปู
แม่น
เสือผูกข้อนะครับเนาะ เฮ็ดมือก่อนนะครับผมวันเสาร์เนี่ยครับผมไม่เฮ็ดเนาะ วันเสาร์กันได้649ครับผม แล้วสูตรผีบอกนะครับเนาะปูฝันครับผม17กับ37จับคู่เอานะปู
อืม
แต่บ่ตรงเลขปูแล้วมันนี่
บ่ตรงน่ะ
ครับผม
คนละขีดเลย
ไม่เขียนมันปูปากกาไม่เขียนเพิ่นนะ ลองเบิ่งค้ามันหมานเนาะ <laughs> ลองเบิ่งครับผมค้ามันหมาน17กับ37จับคู่เสียเอา สูตรเลขผีบอกครับผม
คือปัดไปทั่วทิศทั่วแดนเนาะอยู่นะว่า
มันง่ายนี่ปู คันติด7งามเลยเลขผมว่า
เนาะ
ครับผม
เขาเลยขีดว่าจังซี่แม่นบ่ล่ะ
หนึ่ง คิดจังไดปู
เขาขีดเป็นฟังว่าจังซี่
อ๋อ ในความฝันที่ปู่
แม่นในความฝันแต่มันก็ยาวลงมาอยู่เด้
ครับ ครับ
มันยาวลงมาจำได้จำมันได้กัน ตัวอันนี้มันแน่นอนอ่ะมันก็เป็นที่
ครับ 17
ข้างๆนี่ก็เป็น37
37
เขาจะเฮ็ดให้ไล่เบิ่งสถิติมันนะแต่ละอันแต่ละอันนะ
อ๋อ
จับว่าเป็นจังไดว่าซั่นก็จะว่าก็จะจับ
ให้จับคู่เสียงนี่ปู่
ก็จะให้จับคู่เอาก็จะเขียนจังซี่ล่ะ
ให้จับคู่เอา
ให้จับคู่เอา
อ๋อ ให้จับคู่เอาที่ปู่
แม่น
มันพระเจ้าจับให้หรือบ่17กับ37
นะ ก็จะให้จับคู่กันมากสิ
อ๋อ
จับคู่มากสิ
ครับผม ให้จับ
โอ้ยจับบ่เป็นดอกมันปึกมันหนาอยู่ดิจังว่า
ครับผมปู่
ก็จับให้สามตัวรอดเลยว่าอย่างนี้แล้ว
<laughs> เออนี่ครับเนาะ
โอ้ยญาติให้โยมก็เจ้ามันบ่
ก็ให้เป็นแนวทางในการรับชมนะครับเด้อ
ไม่ว่าซั่น คันบ่เฮียน
ปู่ฝันว่า
คันบ่เฮียนเอามันบ่เป็นเด้ว่าซั่น
ปู่ฝันว่า
นี่รู้จักเลขบ่ว่าซั่น
ผีมาบอก สูตรเลขที่ปู่ <laughs> มาบอกสูตรเลขปู่
สูตรเลขสองสูตร
อ๋อนี่ครับผม1กับ7 3กับ7เนาะครับเนาะ ครับ งามอยู่ครับผมปู่17
โอ้ย
37งามเลย17 ครับผม
จับบ่เป็นดอกว่า
จับคู่เอาที่เขาจับคู่เอาให้จับคู่เอาที่ปู่ก็มี 7 7 7นี่แล้ว
ขนาด แม่นให้จับคู่ เนาะ
71คือกันเนี่ย73
เขาเจ้า ให้จับคู่เอา
ก็บ่หลายตัวเนาะ
มันก็คือของวัดได้ล่ะว่าซั่น
ฮะ
บ่เสียมาเฮ็ดเบิ่งมาจับเบิ่งว่าซั่น
เรียกออกมืออื่นครับพ่อมืออื่นเรียกออก มืออื่นครับพ่อเรียกออกมืออื่น
เป็นวันหยังวะ
วันพฤหัสครับผมพ่อวันพฤหัสครับผม วันพฤหัส วันพฤหัสเนาะ มืออื่นครับผมวันพฤหัส เรียกออก
คันสิว่าโอ้ยบ่ถูกดอกก็บ่ว่าดอกว่าบ่ฮักน้ำใจก็เจ้า
<laughs>
บ่ตื่นขึ้นมาว่าเนี่ย มานั่งพิจารณาโอ้ยบอกไปทั่วที่ทั่วแดนบอกเลขบ่มักแม่ซั่นว่า
อ๋อ <laughs> นี่นะครับเนาะผีมาบอกสูตรเลขปู40ครับผม นี่ครับ17กับ 37 ครับผมเนี่ย
นอนลงไปอีก ย่างไปพ้อเราคือเก่าอยู่บัดนี้อ๋อ
ครับผม
แล้วไปเนาะ
ก็ให้เป็นแนวทางในการรับชมนะครับเด้อนี่ครับผม
ฝันซื่อๆเด้
ฝันซื้อครับผมปูฝันซื้อเนาะครับเนาะ
ฝันขึ้นวันพระผีหลาย
นี่ครับผม สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับเนาะก็ให้เป็นแนวทางในการรับชมครับผมก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม17กับ37เด้อครับเด้อ